จ้าพี่น้องจ้าไก่ได้ที่เนาะค่ะเราก็จะใส่ใบหอมค่ะ ผักชีลาวค่ะ ใส่ลงไป ผักชีลาว ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็นะคะผักอีตูใส่ลงไปผัก เต็มๆเลยจ้ะ หอมกลุ่มเห็นเลยตาแซ่บเนาะจ้ะอ่อมสไตล์นัดจ้ะพี่น้องตาแซ่บบ่จ้ะอ่อมสะโพกไก่เนาะค่ะ เป็นอันเสร็จจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้น่าได้แกงอ่อมจ้ะแกงอ่อมสะโพกไก่จ้ะเกี่ยวกับข้าวเจ้าเนาะค่ะมาเด้อจ้ะแซ่บๆกันนัดค่ะมีลูกโดดพร้อมจ้ะมาจ้ะเฮ็ดใหม่ๆควันออกห่วยๆเลยจ้ะมาแซ่บๆกันนัดเด้อจ้ะก็ไม่เกรงใจกับฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นาลงจ้า แล้วก็อ่านัดมีอ่า Facebook นำเนาะค่ะก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามใน Facebook ของนัทณัฐพรจอห์นสันเนาะค่ะพี่น้องจ้าก็เข้าไปติดตามกันเนาะค่ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะหอนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้านัดชิมเบิงแล้วก็นัดก็ชิมลูกโดดไปนำเผ็ดสุดยอดเลยค่ะพี่น้องบักพริกเผ็ดคักจ้ะมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันซดน้ำมันฮ้อนจ้ะเฮ็ดใหม่ๆนัวๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าสุดยอดอืมสุดยอดจ้ะกินฮ้อนๆจ้ะกับข้าวสวยนำเฮ็ดแบบปรุงจากเตาใหม่ๆเลยก็กินเลยจ้ะพี่น้องจ้ามันจั่งมีแฮงจ้ะฮ้อนก็ซ่างมันจ้ะกินแบบนี้แล้วมีแฮงดีจ้ะส่วงซืนอ่อมใส่เออขึ้นฉ่ายนำขึ้นฉ่ายฝรั่งแซ่บมาเด้อจ้ะเฮ็ดแบบแกงอ่อมบ้านๆจ้ะอืมอืมสุดยอดว้ามีแฮงโอ้ยสุดยอด ข้าวสวย จานหนึ่ง เผ็ดจ้ะเผ็ด มาเด้อจ้ะแซ่บๆกันนัดเด้อจ้ะ กินแกงอ่อม กับอ่ะอันนี้น้ำมะพร้าวจ้ะน้ำมะพร้าว มาจ้ะแซ่บๆนำกัน สุดยอด แซ่บแซ่บ อ๋อไม่แห้งครับ หอนๆเลย สะโพกไก่ คิดว่าจ้ะ สมุนไพร ผักชีลาวหอมข้าวคั่วหอมผักชีลาว แซ่บคักจ้ะมาเด้อ บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วแกงอ่อม ส่วนมากกินแต่ส้มตำ <laughs> ง่ายดี อืม ไผ่ตู อืม อืม เดี๋ยวพริก บอกพริกอันนี้เผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้องอืม ลูกโดดนัดกินไปหน่อยนึงตอนนัดชิม <coughs> สุดยอดเลย นัดเฮ็ดเอ่อคลิปลง เฟซบุ๊ก ค่ะมันก็เลยเผ็ด <laughs> อืม จ้ะ โอ้สุดยอดเลยจ้ะแซ่บ มีแห้งคัก สุดยอดเลยจ้ะ จ้าพี่น้องจ้านักกะอิ่มละค่ะแซ่บหลายค่ะ ถ้าเกิดว่ามาคลิปนี้จะไหนก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้าสำหรับมื้อต่อขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ